พี่น้องมาแล้วเห็นว่านี่มีหยังแน่นี่ข้าวตอกแตก อันนี้นี่เจียวบองก็มีพี่น้องเจียวบองเจียวบอง
ห่อหมากก็ใส่ไปห่อหมากเคี่ยวหมากกันได้สิใส่ปลาแดกจั่งใด
บักม่วง
เอาไปคัดใส่กันหั้นตั่วปลาแดก
ก็จึงบัดนี้ก็เอานี่ข้างนึงเอานั่นข้างนึงกัดกัดใส่กัน
อันข้าวต้ม
มันบ่เคยเดะนั่นแหล้ว
แล้วก็อีหยังนี่
เราก็บ่เคยเฮ็ดเคยเบิ่งนี่ล่ะเราก็เคย
บักเขียบเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อจ้า
แล้วเขียว
แต่
เด้อจ้านี่แหละนี่อันที่สองอันที่สอง
ใช่แล้วนะปลาแดกให้แม่สูปลาแดกให้แม่สูอยู่นะแม่จะเฮ็ดหมากหน่อย
แต่อันที่สามห่อแล้วเด้อพี่น้องเอาให้เบิ่งก่อนว่าใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่เด้อจ้า ใส่อะไรอีกใส่อะไรอีกใส่ผลไม้อีกหนึ่งชนิด ส้มเราใส่เข้าไป
ข้าวเหนียวอยู่ไสล่ะ
ส้มเราใส่เข้าไป
เหนียวอยู่ในติ
ส้มเราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเด้อจ้าใส่เข้าไป โอ้ใส่ข้าวพร้อม มันจะปั่นได้ยัง
ใช่ด้วย
หน่อยๆแค่นั้นแหละเห็นนี่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนั้นเออ บริการข้าวอย่างดีตากับยาย
โอ้ย
ข้าวกินข้าวเด
เป็น้
อ
เป็นได้หาบแอ่นไปพุ่นตั่ว
อืม คุณนะคุณนะคุณนะข้าว ข้าว เรื่องยังบัดนี่
ปลาแดก เดี๋ยวปลาแดกอยู่ทางใต้น่ะ อยู่ในถ้วยน่ะเออหยิบใส่ตักใส่
คุณนะโอ้ยของแซ่บอีสาน ช้อนมาตา
นี่ได้ส่วน
เออนี่เด้ช้อนเอาโลดเอาโลดจัดโลด ว้านี่พี่น้องขาดบ่ได้ฟังปุ่นยังคัก
ปลาเดิด
ปลาแดกปลาเดิดอย่างดีสีกโลดเด้
อืม อืมสีก็โลดเด้
อ
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมเนาะ
อืม
เอ้ย
สเต็กลาบ
แซ่บนัวแซ่บนัวป๊าดมาหอมปลาแดกแท้
จัดตอนจัดขวดพากันซื้อกับ
หอมแท้
อุ้ยหอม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 
ปุกละร้อยละร้อยได้พากันซื้อน่ะ
มันจะพาได้ไปบ้านเลย
หอมมากหอมมาก หอมมากใส่
ถ้าได้กินได้บ่
กินได้นี่ล่ะตักเบิ่งนั่นล่ะ
เอาฉันก็สิตักมั่งแม่สิ
จ้าตัก
เอาเด้อพี่น้องเด้อขาดบ่ได้เด้อ
ครบแล้ว
โอ้ย
มันบ่เนี่ย
ได้หลายๆเด้อผู้เฮ็ดผู้ใจอะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ
ห้าอันเด้อเจ้าเฮ็ดห้า
สิเสียด
้
อันห้าอันละเออห้าอันดิ
สิเสียดเจียนคูนหมาก ฮะยังปูนติบัดนี้ ปูนกับยาติ เอาเด้อ
สอง สองแล้วพี่น้อง เอาอีหยังมาแลกกับบ่ยอมเด้อจ้านี่นะได้อพี่น้องสามอุ
ของแซ่บอีสานเด้อ
้ ยของแซ่บอีสานแซ่บนัวแซ่บนัวตอนไปแดกปลา
เจ้าจะได้กินตอนปลาแดกปลาเดือดอันนั้นวะ
จะเดือดอย่างดีเนาะคุณยาย
อืม
เออ นี่เด้อจ้าเด้อ อ่าต่อไปเป็นอะไรอ้าวอ้าวใส่ปลา
บักน้อยนาเด้
อ่าปลาทอดน้อยหนาใส่แล้วยายเขียบใส่แล้ว
ทางนี้เด้บักน้อยนา
ฟักทองใส่แล้วเอาเหลือฟักทองไม่เจียวมาสามตอน อ่ะขอสามชิ้นไม่ต้องยกเดี๋ยวมาได้
จะต้องเฮ็ดห้าอัน
หนึ่งสองสาม หาห่อติ
จ้าใบตอง
สามเอา
เฮ็ดห้าห่อ
สาม
ให้ได้ห้าห่อพอบ่ใบตองอะ
สามแล้วเด้อพี่น้องสามแล้วเด้อ
อีกเจ้าหนึ่งเป็นหยัง
ต้องเฮ็ดห้าห่อเด็กคุณยายเอา
ห้าเนี่ย
ต้องทำห้าห่อว่าซ่านพี่น้อง ต้องทำห้าห่อ อ่ะไม่ใช่ห่อนี้ทำใส่มาด้านนู้น
ที่ผ่า
อันนี้ได้ใบตองใบซุ้มนี่เขาใบใหญ่คันใบบ่พอก็ซุ้มนี่
สามสิบอัน
อ่าใส่อีกค่ะห้าห่อ
แบบนี้ก็
เอาเริ่มต้นเลยพี่น้อง
หมากก็ใส่แล้ว
นี่ผลหมากรากในใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่เข้าไปจ้า ใส่เข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะ มีข้าวก็ต้องมีกับ ส้มหมู เอ่อ ปลาทู นี่ยังนี่
หมูปลาทูทอด
ปลาทูทอดนี่ยังนี่ นี่แหละกระยาสารท
อะไรพวกนี้ กินแล้ว กินล้นกินเดียวกินให้อิ่มให้เต็ม
กินให้อิ่ม ส้มมอก็มีพี่น้อง ส้มมอปะนะ ส้มมอ ส้มมอ ส้มมอ
หมู
ขาดบ่ได้คือแจว แจวปะนะ แจวพริกดิบคุณยาย ขาดไม่ได้คืออันนี้ หอมส่งกลิ่นยั่วยวน เออ นั่นแหละ โอเค อยากถาดนี้ ถาดนี้มีอย่าง เขียบจ้า เขียบ เขียบหนึ่
ไม่ปลา
ง
ก็เลยมาขายก็แซ่บ
ข้าวต้มหนึ่ง ปลาอือหนึ่ง
แค่เป็นขวดเลยน้ำปลา
หน่อไม้หนึ่ง
เตรียม ปูนให้
เฮ้ยข้าวตกแตกอีกพอแล้วเนาะ
ย่าหลายๆเพิ่นเลามัก
เดี๋ยวมันแตก ว้าด หมกนี้ หมกนี้พี่น้อง ใหญ่มาก ใหญ่มาก เอาดูชมคลิปต่อไปการห่อเด้อพี่น้องเด้อ เอา เอา อันนี้ก่อน ก่อนแค่นี้ก่อนเนาะ